เท้าชิด มือพนม ก้มศีรษะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูปุ้ยอีกนะคะ ในกิจกรรมกลางแจ้ง เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าครูปุ้ยจะพาทำอะไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปกันเลย เริ่มนะ วันนี้นะคะครูปุ้ยจะพาเด็กมากระโดดสองขานับเลข 1 ถึงเลข 10 นะคะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และเด็กๆ นับ 10 ถึงเลข 1 นะคะ ถอยหลังกับครูปุ้ยพร้อมกันเลยนะคะ เราเริ่มเลยนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เดี๋ยวเรามาเริ่มกระโดดกันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เด็กๆ วันนี้เราก็นับเลข 1 ถึง 10 แล้วก็นับ 10 ถึง 1 เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ครูปุ้ยก็ขอจบกิจกรรมกลางแจ้งไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ